ลำบาก
ไปนากันค่ะทุกคนอุ้ยทางไปนาแหม
โอ้
Up and down.
อุ้มลูกดีเด้อเป็นมือหันเด้อลูกหล่นเด้อ
เป็นดินหนูทำได้
มีขักขนาดนี้
หนูเป็นลิง
โอ้ยเบิ่งเข่า
อันนี้บ่ห่วย
เลย
สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงนากันแล้วนี่จ้าโอ้น้ำลูกโอ้โหน้ำเขียวมากเลยลูก
มันหายไปไหนหมด
น้ำใสมากอ่ะไปไป
นี่นี่อะไร นี่ไรสะพานเหรอ
อ่ะนี่ค่ะทุกคนค่ะนะมาถึงนาแล้วนะค่ะตรงนี้กับประมาณสองไร่สองไร่เศษๆเนาะที่จ้างดำมือนี่ค่ะทุกคนทีมงานรักค่ะสี่สี่คนทีมงานคุณภาพได้นี่นะทุกคนเบิ่งกาค่ะกามัดใหญ่ๆเลยได้นี่เบิ่งจ้ะกามัดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะย้ายกาค่ะทุกคนตัดสูงๆหน่อยเพราะว่าอยู่นี่มันน้ำน้ำน้ำมันไหลอ่ะทุกคนอ่านี่ค่ะนะลงไปแล้วห้าค่ะห้าใส่เจ้าของน้ำผู้หนึ่งจ้ะอ่าทีมงานละโอ้ฟังนี้ทุกคนฟังนี้ฟังนี้โคกหนองน้ำโมเดลค่ะ <laughs> เป็นโมเดลอยู่จังซี่แล้วค่ะทุกคนค่ะครับเป็นโมเดลอยู่อย่างนี้แหละเออมันใส่ต้นทุนหลายมันได้สำนี <laughs> อ่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณลุงใหญ่ก้าเนาะเออไปไปดำนาช่วยป้ากุ้งไปแล้ว
แล้วป้ากุ้งคนไหน
แล้วป้ากุ้งคนไหนอนุเดินไปดูใกล้ๆไปนะคะเบิ่งค่ะมื้อนี้มืดมือสิแล้วจักโมงนะคะอืมทีมงานนี่นะคิวยาวฮอดพุ่นละเดือนหน้าวันที่สี่เดือนหน้านะคะสี่คนแล้วก็ห้าใส่เจ้าของหกเจ็ดใส่เจ้าของจ้างตื่มอีกผู้หนึ่งมาเป็นคู่กันอ่ะเจ็ดคนนะอืมแปดคนกับคนย้ายกาประมาณนี้นะคะทุกคน อืม วันนี้เต็มวันสามร้อยบาทค่ะ มีเบรกเช้าเบรกบ่ายให้ แล้วก็ มีพักเที่ยง อ่า เลี้ยงเที่ยงให้ เช้าอยากกินหยัง เบรกเช้าอยากกินหยังน้ำชากาแฟเตรียมให้พร้อมนมเตรียมให้พร้อม นะคะ ตอนบ่ายคือกัน อ่า ทุกคน แต่ทีมงานส่วนใหญ่ เออ เบิ่งค่ะ ดำไว้ได้ค่ะ ก้มนี่คือสุดแขนค่ะ นะคะ ก้มนี่เปียกเบิด อุ้มค่ะทุกคน อุ้ม อุ้มนะคะ ถนัดอุ้ม อุ้มเลย มัดกาใหญ่ๆเนี่ย กอดใส่เอิกเลยค่ะนะคะ จึบจึบลงไปเลยค่ะ ปักจึบจึบลงไปเลย น้ำ น้ำไหลอีหลีค่ะ หน้าทุ่งค่ะ ตรงนี้เป็นหน้าทุ่ง นะคะ เบิ่งค่ะ ถึงฮอดกกขา <laughs> นะ อามอน ไปไหนแล้วนุ่น เออ อ่า ส่วนบรรยากาศยามเช้าลูกบ่ทันได้นอนค่ะ เช้าๆนี่พุ่นละ ลูกนอนวัง สิบ สิบเอ็ดโมง สิบสอง สิบสาม แล้วแต่มื้อประมาณพุ่นละจึงได้ว่าง ให้ทุกคนเบิ่งจ้ะ นะ นี่ เป็นไงทุกคนคะ อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอน ช่วงเย็นนู่นแหละ เออ อ่าฮะ หน้าไผ่หน้ามันหน้ากว้างมาแล้วเนี่ยค่ะ ดำนา
ทำอะไร
เนี่ย แม่นมาเลยเด้อค่ะ ผู้ผู้ผู้ทางผู้ นาแถวเดียว สามไร่ ทุ่งกว้างๆเลย นะ เบิ่งจ้ะ ที่สุดที่สุดเลย <laughs> ร้านร้านน้อย มาย้ายกะ จากความขนาดเลย <laughs> เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามารุ้นกันอีกทีนะ วันนี้มามีมาถ่ายเดี๋ยวจะเอาเด็กน้อยกลับขึ้นบ้านก่อน กลับขึ้นเถียงนาก่อนมันฮ้อนแล้วนะ อ่า ปรากฏว่าทุกคนหาสี่โมงแลงจ้านะ เสร็จตอนสี่โมงเย็นพอดีค่ะทุกคนพอดีสี่โมงแลงฮอดบ้านนะคะทุกคนหานะ แม่นะคะมาบอกไป แล้วแล้วทุกคนนะสำหรับมื้อนี้มามีกะนะพาทุกคนมาเบิ่งการดำนาจ้ะเนาะจ้างดำนาคนละสามร้อยบาทนะกับ งานสองไร่ประมาณนี้โดยประมาณสองไร่เศษๆนะทุกคนนะเสร็จตอนสี่โมงเย็นพอดีพอดีพอดีทุกคนจ๋านะทีมงานคุณภาพอีหลีเอาค่ะทุกคนหากชอบคลิปนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้มามีพร้อมเนาะมามีสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้นะคะจังได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของมามีค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่ที่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายขอบพระคุณมากค่ะ